มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ททช.เห็นชอบรัฐทัวร์ทั่วไทย ให้ข้าราชการเที่ยวได้ไม่นับรวมวันลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผย คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติหรือว่าททช.เห็นชอบการดำเนินโครงการรัฐทัวร์ทั่วไทย ซึ่งเป็นโครงการกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายจากการท่องเที่ยว ผ่านการส่งเสริมการเดินทางของข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะสำหรับรูปแบบการดำเนินโครงการเบื้องต้นจะเปิดโอกาสให้ข้าราชการพนักงานของรัฐ สามารถเดินทางไปเที่ยวในต่างจังหวัดได้ ในวันธรรมดาโดยไม่ถือเป็นวันลาได้สูงสุด 2 วัน ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2565 และสามารถทำงานนอกสถานที่หยุดติดต่อกัน 2 วันก็ได้ หรือแยกกันเป็นวันก็ได้จะวันศุกร์หรือวันจันทร์ เพื่อให้มีวันหยุดยาว 3 วันก็ได้เช่นกันค่ะ โดยไม่ถือว่าเป็นวันลานะคะ เพื่อจะกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเดินทางไปในเมืองรองเท่านั้น แต่ว่าสามารถเดินทางไปเมืองท่องเที่ยวไหนก็ได้ คาดว่าจะยื่นเสนอแล้วก็สามารถเริ่มโครงการได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ